ว้าวทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัว Free Fire ด้วยอะแดปเตอร์และต่อกับเมาส์คีย์บอร์ดบนมือถือนะครับ ตัวนี้นะครับแหลมมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ สามารถเล่นแล้วใช้งานได้จริงนะครับ ไม่เลือกรุ่น ซี พี ยู นะบนมือถือ Android ขอแค่เป็น Android สิบ ขึ้นไปนะครับ สามารถยิงแบบสับ scope ได้นะฮะท่านผู้ชมนะ เล่นแบบพลิ้วๆตึงๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเลยนะครับ สับ scope ยิงนะฮะท่านผู้ชมนะ ยิงไปหน่อย นี่เข้าไปแล้วหนึ่งตัวเป็นไงนะเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ เล่นใช้งานได้จริงนะครับ เหมาะสำหรับใครที่เอาไปเล่นบนมือถือ Android นะ วิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกนะครับ ให้ซื้อเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มาเลยนะครับ ชื่อว่า Flydigi Q วัน นะ กดไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือหรือกดไปที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สิ่งที่เขาให้มานะครับจะมีเจ้าตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะแดปเตอร์ Flydigi Q วัน นะ มันจะสามารถที่จะต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดได้นะครับสองช่องตรงนี้นะท่านผู้ชมนะนี่แล้วก็เปิดปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับอืมแล้วก็จะให้สายเจ้าตัว Micro to ยู เอส บี มานะท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับต้องเสียบกับ power bank หรืออะแดปเตอร์จ่ายไฟนะท่านผู้ชมนะอืมเมื่อได้ตัวนี้มานะครับวิธีการเชื่อมต่อเป็นไงไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกนะครับให้นำอะแดปเตอร์ตัวนี้มานะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ต่อเข้ากับเจ้าตัวสายตัวนี้ก่อนที่เขาให้มาในกล่องนะท่านผู้ชมนะนี่นะครับอ่าต่อเข้าไปเลยนะครับได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็สามารถที่จะไปเสียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟของเราก็ได้หรือ power bank ตรงนู้นก็ได้นะท่านผู้ชมนะแล้วแต่นะว่าใครมีอะแดปเตอร์หรือว่า power bank ก็อยู่ที่ใครคนนั้นจะเลือกใช้เอานะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับเมื่อเสียบแล้วมันก็จะขึ้นไฟกระพริบมาแบบนี้เลยนะครับเป็นการค้นหาบลูทูธอยู่นะจากนั้นเราก็เอาเมาส์กับคีย์บอร์ดมาเสียบเข้าไปได้เลยนะครับที่เจ้าตัวอะแดปเตอร์นะแนะนำนะครับเสียบเข้าไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่เสียบเข้าไปอย่างนี้นะแนะนำนะครับท่านผู้ชมนะใช้เมาส์คีย์บอร์ดตัวไหนก็ได้นะครับใครที่มีคีย์บอร์ดกับเมาส์จากคอมพิวเตอร์เราก็สามารถเสียบเข้ามาได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเออมาเมื่อเสียบแล้วแล้วท่านผู้ชมนะให้เราทำการเสียบย้ำอีกรอบนึงให้มันขึ้นไฟแบบนี้นะครับเป็นไฟกระพริบนะจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ จากนั้นนะท่านผู้ชมนะให้เรานะครับทำการนะครับเลื่อนลงมาบนแท็บเล็ตของเราหรือว่ามือถือของเรานะแล้วก็ทำการนะครับกดค้างไปที่คำว่าบลูทูธนะนี่นะครับจากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับให้เราไปเลือกนะครับที่บลูทูธชื่อว่าไฟ สี่ คิว วัน นะท่านผู้ชมนะไฟ สี่ คิว วัน นะตัวนี้กดติ๊กเข้าไปครับกดจับคู่ฮะ นี่จากนั้นมันจะทำการเชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วนะจากนั้นนะครับให้เราไปทำการดาวน์โหลดแอปมันนะครับแอปมันจะมีชื่อว่า Flydigi Game Center นะไปที่เจ้าตัว Play Store ของเราก่อนเลยนะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหาขึ้นมาได้เลยนะดิเข้าไปที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Flydigi นะ ฟึบมันจะขึ้นมาเป็น Flydigi Game Center ตรงนี้นะครับให้กดติ๊กเข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับกดทำการติดตั้งนะ จากนั้นนะครับให้เราทำการกดเปิดนะครับท่านผู้ชม ฟึบนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ให้เราทำการเลือกคำว่า I agree นะท่านผู้ชมนะนี่ผมจะทำการเลือกคำว่า I agree ฟึบ เข้าไปอย่างนี้แล้วก็กดคำว่าอนุญาตครับ นี่นะฮะมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาเลยนะครับ จากนั้นนะท่านผู้ชมนะให้เรานะครับทำการไปเลือกที่คำว่า เจ้าตัว Free Fire นะท่านผู้ชมนะหรือว่ากด add เกมก็ได้นะใครที่อยากจะ add เกมเพิ่มอย่างเช่น Free Fire Max อะไรพวกนี้ก็ไปกด add เกมเพิ่มเสริมได้นะเลือกไปสักเกมหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ของผมนี่จะเลือกไปที่เจ้าตัวเกม Free Fire นะเพราะผมเลือกมาแล้วนะอ่ากด Open ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดไปที่คำว่า go to setting นะท่านผู้ชมนะ go to setting ปึ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับนี่ให้เรามองหาคำว่า Flydigi Game Center นะให้กดเปิดไว้อย่างนี้ฟึบ จากนั้นมันก็จะเด้งกลับหน้าต่างเดิมแล้วก็กด Open Game นะแนะนำนะครับเวลาเราเล่นนะท่านผู้ชมนะเราต้องดูด้วยว่าตรงนี้มัน Connect หรือยังนะถ้า Connect เป็นสีเขียวอย่างนี้แล้วเออสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็เราทำการเข้าเกมผ่านเจ้าตัว แอป Flydigi Q วัน เท่านั้นนะจากนั้นเราก็กด Open ไปได้เลยนะครับนี่นะฮะมาแล้วนะครับ ฟึบ นี่นะฮะมันจะขึ้นมาแบบนี้นะไม่ต้องสนใจนะท่านผู้ชมนะกดอ่า cancel ไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีปุ่มต่างๆขึ้นมาเต็มเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ เดี๋ยวเราจะทำการกดออกนะท่านผู้ชมนะ นะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับใช้นิ้วกดออกตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะกดออกก่อนฟึบ ออกโฆษณาให้หมดนะจากนั้นนะครับก็ไปที่มุมบนขวามือฟันเฟืองนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปปรับตั้งปุ่มกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะปรับตั้งปุ่มอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับการควบคุมใช่ไหมแล้วก็กดปรับตั้งปุ่มตรงนี้นะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะให้เราทำการจัดปุ่มให้ตรงนะครับไปที่มุมบนนะครับท่านผู้ชมนะมุมบนนะหรือว่ากดคลิกเมาส์กลางก่อนก็ได้จากนั้นนะครับให้เราทำการกดคลิกไปที่ลูกกลิ้งเมาส์กลางนะอย่างนี้ปุ๊บมันจะเป็นการเปิดปิดเมาส์เห็นไหมนี่เห็นไหมลูกคลิกลูกกลิ้งเมาส์กลางนะตรงนี้นะ นี่มันจะเป็นการเปิดปิดเมาส์นะครับอ่ะเมื่อเราได้เมาส์แล้วนะท่านผู้ชมนะก็ไปที่มุมบนนะครับไอ้ตรงสีฟ้าลูกกลิ้งวงกลมสีฟ้าเนี่ยกดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการจัดตั้งปุ่มใหม่นะครับโดยการไปกดที่คำว่า edit นะนี่ edit นะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องสนใจนะครับอืม ต้องสนใจนะฮะ นี่ลากให้ตรงนะครับท่านผู้ชมนะผมจะทำการลากให้ตรงเนาะใช้มือเราลากได้เลยนะครับ ผมจะทำการลากให้ตรง ปึ๊บ อ่าโอเค confirm นะครับบางปุ่มที่เราไม่ได้ใช้ก็กดในส่วนของ delete ออกไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่กดติ๊กอย่างนี้แล้วกด delete นะครับนี่ไม่ได้ใช้ปุ่มไหนก็กดติ๊กแล้วก็กด delete นะเลขหนึ่งอย่างนี้หนึ่งมันเยอะไปก็เอาไปไว้ด้านบนนะครับ นี่เมาส์กลาง อ่าลูกกลิ้งนะครับ กดออกกดออก สาม ตั้งให้ตรงนะท่านผู้ชมนะ R นะครับ G นี่ช่วยเหลือนะครับ F เป็นเก็บตรงนี้นะฮะ V ให้เป็นตรงนี้นะครับ ปรับให้ตรงนะ นี่คลิกขวาฝั่งนี้คลิกขวาให้ให้ตรงกับเป้าเล็งนะครับ กระโดด spacebar ให้ตรงกับรูปกระโดดนะครับ C เป็นนั่งนะครับท่านผู้ชมนะให้ตรงกันนะ Z เป็นนอนนะครับหมอบนะฮะแล้วก็ในส่วนของ B ของผมนี่จะให้มันเป็น skill เสริมนะท่านผู้ชมนะ control ผมจะกดลบออกไปเลยเพราะมันไม่ได้ใช้นะครับ นี่เลขสองตรงนี้ผมก็จะย้ายมานะครับ มาไว้ตรงปืนสองนะครับ กด delete ไปได้เลยบางอันนะที่มันไม่ได้ใช้นะอ่า shift ตรงนี้ผมก็จะดึงให้ตรงหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะอืมเลขสี่เลขห้าไม่ได้ใช้ลบ i เฟิร์บนะครับ โอเค แล้วก็ผมจะลากตัว Q ไปไว้ด้านบนนะท่านผู้ชมนะนี่เป็นการสลับปืนนะครับ แล้วก็ปุ่มยิงนะครับ ให้ตรงกับปุ่มยิงนะเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะนี่ปุ่มเดินก็เอาให้มันตรงตรงนี้หน่อยนะครับ ให้มันวงขยายตรงนี้โอเคนะครับ แท็บนะกระเป๋าผมก็จะเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ อืม ฟึบนะฮะจากนั้นนะครับก็กด save ไปรอบรอบนึงก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มใหม่นะท่านผู้ชมนะ ถ้ามันแบบว่ามันรวนหรือว่าปุ่มมันกดไม่ขึ้นก็เพิ่มใหม่นะครับนี่เพิ่มปุ่มที่อยากได้นะ เห็นไหมเมื่อกี้นี่อ่ะเดี๋ยวไม่ทันนะครับ เอาใหม่นะ เห็นไหมผมจะไปเพิ่มปุ่มนะท่านผู้ชมนะ เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะ มาที่คำว่า edit นะครับ แล้วก็ลากเจ้าตัวปุ่มโล่งๆอย่างนี้นะครับ มาก่อนนะครับ ไปไว้ตรงที่เราต้องการนะท่านผู้ชมนะนี่ ลากมานะฟึบ ผมจะไว้ตรงปุ่มยา ปุ่มยาผมมันจะให้เป็น alternate นะท่านผู้ชมนะ ดูนะ คนดูปุ่มยาผมให้เป็น alternate ฟึบนี่เห็นไหมปุ่ม ice wall ผมจะให้เป็นปุ่ม E นะ ผมก็จะลากมาให้ตรงแล้วปุ่ม E เขาเรียกว่าคีย์ปุ่ม map map ปุ่มนะท่านผู้ชมนะอ่ะเมื่อได้ตามที่ต้องการนะครับก็กด save ได้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่แค่นั้นพอนะครับ แล้วกดย้อนกลับนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับอืม ครับอ่ะส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะถ้ามันเห็นปุ่มอย่างนี้แล้วอุ้ยมันเกะกะตานะครับ กดได้นะไปที่ไอ้ตรงลูกลูกวงกลมสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่าโชว์นะโชว์รูปตาเนี่ยให้มันเป็นไฮไว้อย่างนี้ให้รูปปิดตาไว้อย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะอืมจากนั้นก็กดปิดไปแล้วกดเล่นนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะลองลงไปเล่นนะครับ ดูนะในส่วนของโซนฟรีสไตล์นะอืม มา ฟึบนะครับ นี่เห็นไหมสามารถกดเดินได้ปกตินะแต่ต้องปิดเมาส์ก่อนนะถ้ามันมีเมาส์ให้กดลูกกลิ้งกลางนะกดลงไปในลูกกลิ้งตรงกลางนะนี่เห็นไหมนี่ปิดเมาส์ก่อนนะครับมันถึงจะเดินได้ปกตินะเห็นไหมยิงได้ปกติเลยนี่เห็นไหมเออ เห็นไหมถ้าใครอยากไปปรับลาก ดี พี ไอ อะไรเงี้ยก็ไปปรับเอาเองได้นะครับอันนี้ผมอ่าผมไม่ไม่ชัวร์นะท่านผู้ชมนะต้องไปหาปรับเอาเองนะครับ ดี พี ไอ อะไรพวกนี้นะครับแต่รู้สึกว่ามันปรับได้นะครับท่านผู้ชมนะปรับในตัวเครื่องก็ได้นะครับนี่สมมติว่าผมจะใช้งานผมกด F ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่ปรับตั้งตามผมก็ได้นะครับเนี่ยผมจะทำการแบบซื้ออ่าเจ้าตัวสไนมาเนาะ สไน โอเค แล้วก็พกมาสักอันหนึ่ง นี่แล้วก็อาวุธ ลองคาตานะนะ โอเคเรียบร้อยครับมาเดี๋ยวเราจะลองลงไปเล่นดูนะครับอ่ะเราลองซ้อมยิงก่อนก็ได้นะครับยิงนี่เห็นไหม ยิงได้ปกติเลยนะครับ นี่ อาจจะวืดนิดหน่อย อ่าเจ๋งไหมล่ะคนดูนะโอเคไปเลยครับทีนี้เข้าวงครับ มาไปลองดูนะครับเฮ้ย ยิงหนึ่งยิงสองโอ้ยล่วง <laughs> มา ใช้งานได้จริงนะคนดูนะเห็นไหมนี่ผมกดได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะใช้งานได้จริงนะตั้งไอวอลได้นี่เห็นไหมเออ แต่ผมตายก่อนนะคนดูนะนี่กดเวลากดเอ่อเกิดนะครับท่านผู้ชมกดแท็บเอ้ยไม่ใช่กดเปิดกระเป๋ากดแท็บนะครับเห็นไหมแท็บมันขึ้นมากดคลิกเมาส์กลางเพื่อที่จะใช้งานได้ลากนู่นนี่นั่นได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็ไปปรับตั้งกันเอานะท่านผู้ชมนะแต่ใช้งานได้จริงนะครับท่านผู้ชมนะนี่คือลื่นอยู่นะโอเคเลยนะครับแล้วก็มีบั๊กน้อยนะถ้ามันเป็นบั๊กก็กดกดเมาส์กลางเพื่อเปิดปิดเมาส์ใหม่ดีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะแต่ส่วนใหญ่นะครับใช้งานได้นะครับท่านผู้ชมนะปกติเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัว Flydigi Q1 ตัวนี้นะครับจะมีข้อพิเศษตรงที่นะครับมันนะครับมีบั๊กน้อยนะท่านผู้ชมนะเหมาะนะครับสำหรับใครที่นะครับใช้ ซี พี ยู อ่าค่ายอื่นอย่างเช่นที่ไม่ใช่ Snapdragon หรือ Dimensity นะท่านผู้ชมนะอืมอย่างเช่นในส่วนของ Exynos Unisoc อ่า Kirin อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะสามารถใช้กับตัวนี้ได้นะครับอืม แล้วก็มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะใครที่นำไปใช้นะครับท่านผู้ชมนะสามารถใช้ได้ทุก ซี พี ยู เลยนะครับแต่ว่าต้องเป็น Android เวอร์ชันสิบ ขึ้นไปนะแล้วก็เล่นผ่านแอปเท่านั้นนะแล้วก็ต้องมีแรมในตัวนะครับในตัวมือโทรศัพท์มือถืออย่างน้อยสี่กิกนะท่านผู้ชมนะเพื่อป้องกันในส่วนของแอปเด้งนะท่านผู้ชมนะเออนะอันนี้ก็จะมีข้อแนะนำประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะไปซื้อตามนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือกดไปที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ work เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะท่านผู้ชมนะแหลมเปียะนะครับไปซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า